รายการ รายการ เออ นี่ เอ้ย มาแล้ว มาแล้ว นี่งมปลา ย่านปลาเจ็บ เออ เรียบร้อย เอ้า
งมปลาบ่เป็นด้วย
นี่ปลาเข็งใหญ่
เรียบร้อย
ไว ไว
ยังไง โชว์หน่อย โชว์หน่อย เออ ได้การ นี่จะมืออาชีพ อันนี้มันหยิบเอา
เดี๋ยวป้อนก่อน ป้อนก่อน สาก่อน มือกวาดไปแล้วล่ะวะ
บ่แล้ว งมเบิดข้างหนึ่งซะก่อนยังสา
โอ้ย งมไปรอดนะ มันสาไป
น้ำมันบ่หลาย
ปีกายข่อยสาได้สาก็ไปก็มา เบิด ไปไป
หลายแล้วมากี่บ่ย่าง กูว่ามันจะหม่นขี้ตมสู้น่ะ งมปลาบ่ทันจักเทื่อ เล็ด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 เฮ็ดคอยกระดอก
ขี้ตมบ่เลิก
ตายแต่งู
ปลา เอา เดี๋ยว เดี๋ยว เอาไปเดี๋ยวดิ นี่ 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 ส่วนน้องนี่ นี่ในหลุม นี่ในหลุมนี่ นี่ นี่ นั่น ตบลง ขวา ซ้ายมือ ซ้ายมือ
เอ๊ะ
ไปพุ่น พาพุ่น ไปอีก ไปอีก ถัดไป ถัดไป เออ เห็นปะ ไปเลยนะมั้ง เออ ฮะ น้องเขาได้อีกแล้วนี่ ฮะ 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 เออ เป็นไง
ลงขี้ตมหามันแกงดิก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 ลงขี้ตมมันหมดขี้ตมมันตกก็กดลงไปเลยนะ
ปลามันขึ้นไปเลย
ในหม่องเก่าหม่อง
ปลาขึ้นไปพุ่นหลายอยู่ มันสวนไปพุ่น
กดลงไปมันพุ่งขี้ดิน
จะมานั่งมันลงมาคือก่อน
เพราะว่าน้ำมันไหลไปพุ่นนี่ บ่แล้วมันอาจจะขึ้นฮอดไฮ่นาพุ่นก็ได้
บ่ขึ้น บ่ขึ้น
บ่ขึ้นบ่
มันหมูจักคือหยังนี่
เออ กระปูแหม่
ไฮ่นามีน้ำได้
โอ้ย น้ำมันก็บ่ขึ้นหน่วยยามมัน
ก็ลงมาคือเก่าแหละ มันอื้อเศร้าก็มา
แต่เก่าข่อยงมบ่น้ำมันนี่แต่เก่า
เศร้าบ่มา
มันสะแห้งเนาะ
เศร้า
ดูดไหมเนาะ
เออ ปลามันให้ปลามันลงมา
บรรยากาศสุดยอดเลยครับ คลาสสิกมากเลยเพื่อน
ผมคิดว่าน้ำหน่อยเลย
ๆ หลายเติบ
โอ้ย เฉพาะมันสิหน่อย
ปีกายเนี่ยมันอยากแห้งแล้ว
ยังเหลือแต่นั่นนี่ก็ยังดูดนั่นนั่นนี่
นี่มันจนเดือนจะเข้าเดือนเมษา
ไอ้บอกมันบ่แห้งง่ายเด้อ
มีเงินไปกวาดเลยให้นี่นะ ให้หน้าเฮ็ดสระ
บ่ต้องขุดลึกหรอกครับ
แม่น เอาลง
เขาเลี้ยงปลาสลิดเขาขุดแค่วาง 50 เซน
อุ้ย ปลาคอใหญ่ ปลาคอใหญ่
เอ๊ะ
เดี๋ยววะ
เอาได้ไหม
นั่นละ
จับบ่ได้ดอกเบิ่งคนละ
พอแล่นๆ นี่ติ
ลงไปแม่ปัน
เฮ้ย มันสิดิ้นเนาะ
มื้อนี้นะ เบิ่งเลย
น้องมันซื้อหยังก็
แทบ แทบ
แทบ บิ๊กฟิช บิ๊กฟิช
บิ๊กฟิช บิ๊กฟิช อยู่แถวนี้นี่
เนี่ยตัวใหญ่อะ
อย่าไปจับคองูเด้อ
เออ ตัวใหญ่นู่นตรงนู้นน่ะ นู่นตัวใหญ่
นี่ นี่ นี่นี่
เออ ตัวใหญ่
เออ เออ
นี่ นี่ แถวนี้แหละนี่ หาดู
เอาครับ ใหญ่ๆ พอแม่น
นี่ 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 นี่
มื้ออื่นจะมาสูบไหม
พองูอีเตื้อยติ
เห็นไหม
ปล่อยเครื่องป้าทิ้งกันดิ
ทางคุณคือเงียบแท้ ได้ปลาหลายเต็มถัง
ซุ่มขนาดติ บ่ได้จักโต
คือดอกอันนั้นก็ได้
เจอไหม
งมปลาย่านแต่งูปลา
ต้องวิดน้ำก่อน
ย่านงู
ซากเอาไปผู้ซากขาไปฝั่ง
งมปลา ปลาดิ้นยังเอา โอ้ย บ่ได้กินว่ะ
เหี่ยเลยว่ะ
มันดอกมันอยากแพร่พันธุ์เนี่ย
ขี้ตมในร่องไดห้อยตีนนั่นแหละ
ได้กะปูตัวนี้เอาไหม เดี๋ยว
พี่ พี่ โอ้ย
โอ้ย นี่ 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 มานี่แล้ว มานี่แล้วนี่ มาข้างหน้า เออ ข้างหน้า เดินมา เดินมา นี่ เดี๋ยว เดี๋ยว มาทางพี่ตะวัดมาหาเขานี่ ทางนี้ นี่ นี่ เออ ทางโมเดลนี่ นี่ นี่ คือฮอดพี่ละพี่
ขาใส่เพิ่นน่ะ
พี่ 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 มาฮอดพี่ละ เดี๋ยวพี่ บล็อกพี่ เห็นบ่ มันอยู่ในหั้นแหละ
ปลาแบบนั้น
2 โลบ่มีบ่ 2 โลนี่
บ่มี ปีกายนี่ห้าวแขนนี่ได้อยู่ห้าหกโตอยู่ปีกาย ก่อนปีทอสาปีนี้
ยามปลาขึ้น ยามปลาสิลงก็ปิดไว้ ปิดก็บ่ได้อยู่คือสิแล้ว จักเฮ็ดจั่งใด
พอเอาเนื้อย่างมาสู่กินแล้วพอ
เศษกระเบื้องซับรัดมันไว้เลย
เออ เฮ็ดไอ้หม่องปิดเปิดก็ได้ ปิดเปิด ได้แล้วบ่ ปลาค่อน่ะ
เสียง
ฮะ
บ่ได้
โอ้ ยังอยู่นี่บ่
เออ อยู่นี่เลย
มันอยู่บ่
วิทย์น้ำไปพู้นก่อน
ที่ไหนยกท่อขึ้น
วิทย์น้ำไปฝากพู้น
เดี๋ยวชีวิตหน้าบ่ค่อยเป็นไงอยู่เป็นบ่
เออ
ยังไงมันสิไปใส่ปลา
สุดยอดเลยครับ คลาสสิกมากครับ กับบรรยากาศงมปลาครับพี่น้อง จับปลากลางคืน เรียบร้อยแล้ว
ตั้งตา
น้ำมันยังเยอะ พี่ว่าน้ำมันยังเยอะ น้ำมันยังเยอะ น้ำมันยังเยอะ ต้องวิทย์น้ำให้มันแห้งกว่านี้
เฮ้ย หางจะหาง จะหาง
สามคนลุยครับตอนนี้ ใหญ่ใหญ่ เออ น้องว่าใหญ่
ใหญ่แต่มันไม่เจอไง ไม่รู้ไปไหน
เออ มาว่านะ วิทย์เอาซะ เอาซะก่อน โอ้ ควมไป ควมไปแล้ว ข้ามไปแล้ว
ข้ามแล้ว
ข้ามไปตรงน้ำลึก เวลาวิทย์กลับไปกลับมาก็ได้ สะเอานะ
งมให้มันเบิดซะก่อนทางนี้นะ งมเบิดแล้วก็จึงสามาทางนี้
สะส่วนไปส่วนมาก็ได้
บ่ขุดขี้ดินขี้ดินใส่
แต่ว่าปลาบ่หลายส่ำปีกายนี่ออก ปีกายนี่หลายกว่านี้ได้ กาย
ปีนี้มันแล้ง
กลางคืนกบมัน เออ ลอยฝั่งอยู่บ่ครับ
เออ
เอี่ยน โคลาเอาจบซับตัวหนึ่งบ่ได้ เออ เอี่ยนมีหลายเด้อ แต่ก็คอยใส่กับดักนี่ผมก็ได้
สูบน้ำแห้งๆ มาเด็กหน่อยพูดเอาอีก
เออ เอี่ยนในการ อื่นนกก็มาลุยเลยแหละ คันมาสา
แม่น สา เออ เห็นนกอีกแล้ว นกมันก็จะแม่นหูจักเนาะ
โอ้ย มันอยู่บนอากาศเนาะ มันใส่เรดาร์ของมันเนาะ ประสาทสัมผัส
มันโฮมกันอยู่
อ้าว ได้อีกแล้ว เอาโชว์หน่อย โอ้ โคล่า อ่ะ ยกหน่อย ยกหน่อย หลุดมือซะแล้วเนาะ
ถ่ายคลิปนี่
อ๋อ ไอช่อน ไอช่อน ทีมงานของเรา
ทีมงานของเรา
บ่ได้คือปีแล้วเด้
ตัวใหญ่สุดนั่นขึ้นมาโชว์
บ่คือเสียงผู้สาวหัวหน้าปัญญาแท้วะ บ่ไปหน้าฮ้านนำเขาบ่หัวหน้า เดี๋ยวแล้วเห็นเขากินกันแต่เว็นพุ้นแล้ว
เพื่อนอีอุหั่น ก็ตัวเศร้า
เออ ควันหลง ควันหลง เมียสะดำก็เบิดหลายขวดแล้วล่ะ เบิ่งทรง
อีเจนนั่นเด้ อุ้ย อันนี้จักอยู่อีหยังหนอ มันว่าโวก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 อยู่
เอ้า ดองขวดมาแล้ว เขาแล้ว เอาไปนี่ ฟากท่อนี่ ปลาค่อดองขวดมาแต่ฟากพุ้น เออ นั่นแหละ นั่นแหละ นั่นแหละ
ขามาวางนี่
เออ นั่นแหละ แถวๆ นั้น
วางนี่ ขามไปฟาก
ทันบ่ เออ โอ้ ฝีมือเว้ย ไม่ธรรมดาเว้ย เจ้านี้มันเก่งเว้ย มันเดินขวบมาทางนี้แหละคนละ
หมานแต่กระปูเฮา
โอ้ย ยุ่มบ่เลยแล่นนี่
งมปลานิดหน่อยเล่นน้ำ
เออ แต่เพิ่นก็ปลา บีบสองมือแม่ ดิ มือใกล้ๆ กัน เอามือใกล้ๆ กัน
คือบ่ปีก็คือเทพ
สองนิ้ว
บ่เป็นเนาะ
ปลามาฮอดบัดแล่นบักพริกนี่ โอ้ย บ่ซ้ำบักหนู บักหนูได้ บักหนูได้ตลอด
อ้ายมันแล่นบัดนี้แหละปลา
ไอ้สองคนมักเล่นน้ำไปทางไหนแล้ว
วาสนาเก็บแต่บักหอยก็พอแล้ว
เออ โอ้ย เบิ่งเพราะว่าหน่วยรบพิเศษ สังกัดหน่วยรบพิเศษ
โอ้ อันนี้เพิ่นบ่ย่านน้ำบ่ล่ะ บ่แม่นน้ำบ่ครับ
เหยียบน้ำด้วยหั่น
เอาเล่นแค่นั้น
ถอดเกิบเล่นเลยเหรอ
เบิ่งเด้อ หนามเด้อ หนามเด้อ
ตอนนี้กล้องก็มาซูมที่หน่วยรบพิเศษนะครับของเรา
ที่มันโดดข้ามมาเมื่อกี้
บ่เห็นเลยบ่
อ๋อ
ได้อีกแล้ว อ้าว ใส่ โอลาได้วะ ปลาค่อ เออ ตัวซ้ำนี่ล่ะ น้อยๆ ที่โดดมา เฮ้ย โอ้ กระเดิด กระเดิดยังโชว์ได้เลยนี่
ปลาค่อตัวนั้นบ่เห็นเลยบ่ เดี๋ยวมันดองค่ะมา
ได้แล้ว โคราชได้แล้ว พี่โคราชอยู่ใต้บัว พี่ก็สิมี แต่เก่าเสียจกเอาน้ำนี่ได้ปีกาย
ไม่ในกว่าบัวนะ
ในฮูในนี่
มันมีอยู่ในฮูหั่นล่ะ
ในฮูในนี่นี่ ไปเอาตะกี้ปีกายนี่
เดี๋ยวมื้ออื่นว่างๆ ให้นิดหน่อยมันลาวขึ้นหมดเลย
เผา ข่อยเผาเนี่ยฮะ การเนี่ย โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวไปต่อคลิปต่อไปแล้วครับ งมต่อไปครับผม